สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้บอลอังกฤษลีกสูงสุดเนี่ยไม่ได้เรียกว่าพรีเมียร์ลีก เรียกว่าดิวิชั่นหนึ่งนะครับ มีดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองดิวิชั่นสามแล้วก็ดิวิชั่นสี่มีทั้งหมดสี่ดิวิชั่น โดยการบริหารจัดการก็มีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลในนามของ เอฟ เอ หรือสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ดูแลทั้งหมดทุก ดิวิชั่น แต่ปัญหาก็คือในทุกดิวิชั่นเนี่ยมันมีจำนวนทีมค่อนข้างมาก และเมื่อคุณดูทุกทีมเนี่ยคุณก็ต้องให้ผลประโยชน์ทุกทีมเท่ากัน ตอนนั้นมันเกิดปัญหาขึ้น ในปี เก้าสิบ เนี่ย ปรากฏว่าทาง ไอ ที วี เนี่ย ได้พูดคุยนัดประชุมกับสโมสรใหญ่ใน อังกฤษตอนนั้นนะครับ ในดิวิชั่นหนึ่งในดิวิชั่นหนึ่งตอนนั้นเนี่ย สโมสรใหญ่จริงๆเนี่ยมันก็คือแมนยูลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอล มันยังไม่มีแมนซิตี้ยังไม่มีเชลซีตอนนั้นนะ ทั้งสองทีมที่ว่านะมันคือทีมกลางตาราง แต่ทีม ที่เอ่ยชื่อมาเนี่ย คือทีมที่สร้างผลงานต่อเนื่องมาได้ดีเอเวอร์ตันตอนนี้เราอาจจะเห็นดูว่าเป็นทีมกลางตาราง แต่ในสมัยโน้น เอเวอร์ตันเนี่ยมียุคหนึ่งเนี่ยเป็นทีมที่ว่ากันว่าถ้าไม่โดนแบนจากผลข้างเคียง จากกรณีที่ยูฟ่า แบน สโมสรจากอังกฤษเนื่องจากเกิดกรณีที่เฮเซล เอเวอร์ตัน ก็คือทีมที่จะเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ ยูโรเปียนคัพ ถ้าพูดเครดิตพูดถึงสภาพของเอเวอร์ตันตอนนั้นเอเวอร์ตันก็คือทีมใหญ่ ไอ ที วี ก็เลยต้องการเนี่ยต้องการสัญญากับห้าทีมเนี่ยนะครับ เพื่อจะทำการถ่ายทอดสดก็มีการพูดคุยกัน แต่ปัญหาก็คือถ้าทำอย่างนั้น มันก็เกิดความเหลื่อมล้ำ ทีมทั้งสี่ดิวิชั่นเนี่ยมันมีทีมเป็นร้อย ทาง เอฟ เอ ก็ไม่ยอม เอฟ เอ ก็เอา ปัญหาตรงนี้ไปคิด แต่ ระหว่างนั้น เอฟ เอ ก็ไปคัดค้านไปฟ้องศาลไว้นะครับ แต่ สถานการณ์มันแย่กว่านั้นก็คือศาลเนี่ย ตัดสินให้ทั้งห้าทีมที่ว่าเนี่ย สามารถทำสัญญากับ ไอ ที วี ได้ อ่ะถึงตอนนี้มันงานเข้าแล้วสิมันเกิดการลัดหลั่นขึ้นมาแล้ว ห้าทีมนี้เนี่ยก็จะฉีกออกไปเลยก็คือมีรายได้มากกว่าทีมอื่นเป็นพิเศษ เอฟ เอ ก็มาคิดในปลายปี เก้าสิบ เนี่ย ก็ในที่สุดก็ได้บทสรุปมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว ทำยังไงถึงจะตัดออกมาคือของที่มันมีราคาเนี่ยแพ็กเกจที่มันมีราคาก็คือทีมในดิวิชั่นหนึ่ง มันต้องแยกออกมาแล้วก็ไอ้ที่เหลือเนี่ย คละกันไปดิวิชั่นสองดิวิชั่นสามดิวิชั่นสี่เนี่ย ก็ยังอยู่ในการดูแลของ เอฟ เอ อยู่ ก็แยก ทีมยี่สิบสองทีมตอนนั้นมียี่สิบสองทีมออกมาจดทะเบียนใหม่ ให้ชื่อว่าพรีเมียร์ลีกและชื่อต่อหน้าหรืออะไรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ในช่วงนั้น ตอนนั้นมียี่สิบสองทีม เมื่อตกลงกันมีกระบวนการทางกฎหมายจนกระทั่งจดทะเบียนเสร็จ ก็มีการก่อตั้งพรีเมียร์ลีกขึ้นในปี เก้าสิบสอง ก็เป็นยุครุ่งเรืองของแมนยูพอดีเลยเป็น Class of เก้าสิบสอง นะครับ ยุคเดวิดเบ็คแฮมยุค ยุคบัตยุคกิ๊ก อ่าสโค ผู้เล่นเหล่านี้กำลังเติบโตขึ้นมานะครับ นี่แหละ ส่วนกรรมการชุดเดิมนะครับก็คือ เอฟ เอ ก็ไปดู สาม องค์กรนะครับ ก็คือดู เอฟ เอ ครับ ซึ่ง เอฟ เอ เนี่ยก็ดูแลเฉพาะ เอฟ เอ ครับกับฟุตบอลทีมชาติ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เป็นนิติบุคคลชื่อพรีเมียร์ลีกนะครับ เอฟ เอ พรีเมียร์ลีกดูแล ส่วนอีกนิติบุคคลหนึ่งชื่อฟุตบอลลีกก็ดูแลดิวิชั่น หนึ่ง สอง สาม เมื่อตัดพรีเมียร์ลีกออกดิวิชั่นสองก็ขึ้นมาเป็นดิวิชั่นหนึ่ง ตอนหลังมาเนี่ยก็มีการมาปรับเปลี่ยนดิวิชั่นสองซึ่งมาเป็นดิวิชั่นหนึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็มาตัดออกมาอีกเพราะว่ามันถ่ายขายได้ในตลาด มันก็ตัดแพ็กเกจชุดนี้ออกมาอีก มาตั้งชื่อเป็นแชมเปี้ยนชิพ แล้วก็เหลือแค่สองดิวิชั่นก็คือดิวิชั่นหนึ่งกับดิวิชั่นสอง ก็ถัดลงไปในลีกล่างนะครับ ส่วนแชมเปี้ยนชิพกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็แยกการบริหารจัดการออกมา เมื่อทำอย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้สโมสรเนี่ยในลีกสูงสุดเนี่ยพอใจ เพราะได้รับผลประโยชน์มากขึ้น และปี หนึ่งเก้าเก้าสอง สกายก็เข้ามาขอซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดพรีเมียร์ลีก ตอนนั้นนะครับ ประมูลกันที่ สามร้อยสี่ ล้านปอนด์ต่อสัญญา ห้า ปีจำตัวเลขไว้นะครับ สามร้อยสี่ ล้านปอนด์ต่อสัญญา ห้า ปี และยังแยกแพ็กเกจไปขายอีก ก็คือเอาไฮไลท์เนี่ยไปออกไปขายให้กับ บี บี ซี ไปออกรายการ Match of the Day แล้วก็ บี บี ซี ก็ผูกสัญญามากับทางพรีเมียร์ลีกมาเรื่อยนะครับ ในการเอาไฮไลท์เนี่ยไปถ่ายทอด ถ้าจะซื้อการถ่ายทอดจากพรีเมียร์ลีกก็ต้องแยกเป็นสองส่วนนะครับ คือจะคุณจะซื้อแพ็กเกจเต็มก็คือบวกกับไฮไลท์ด้วย หรือเอาเฉพาะรายการถ่ายทอดแต่ไฮไลท์เนี่ยคุณห้ามเอาไปออก สังเกตว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราสามารถดูไฮไลท์ก็ได้ ดูเต็มแมตช์ดูได้ช่องอื่นๆเนี่ยสามารถดูข่าวตามไฮไลท์ได้ พอมีปัญหาเรื่องการขายลิขสิทธิ์ขึ้นมา บี บี ซี เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ดูแลในเรื่อง Match of the Day กับลิขสิทธิ์ของการถ่ายทอดไฮไลท์ของเกมต่างๆ ทำให้ไฮไลท์เองก็เป็นราคาก็ต้องมาซื้อแยกซื้อต่างหาก จากตอนนั้นเนี่ยเริ่มต้นที่ สามร้อยสี่ ล้านปอนด์ กับสกายนะครับสัญญาห้าปี ห้าปีแรกเนี่ย มันก็มีส่วนแบ่งให้แต่ละสโมสรเนี่ยตกปีละสามล้าน ทุกสโมสรยี่สิบสองทีมตอนนั้นยังไม่ใช่เหลือยี่สิบทีมตอนหลังมาปรับ แต่ถามว่าสามล้านนะมันเยอะไหมมันเยอะกว่าก่อนหน้านั้นเพราะตอนนั้นนี่ได้เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยแบ่งทั้งหมดเลยสี่ดิวิชั่น เอาง่ายๆว่าไอ้สามล้านเนี่ยมันมากมันน้อยเราก็ต้องมาดูค่าตัวนักเตะตอนนั้นมันเท่าไหร่ ค่าตัวนักเตะอย่างระดับตำนานนะครับอย่างปีเตอร์ชไมเคิลซื้อมาจากบรอนบี้เนี่ยซื้อมาแค่แสนปอนด์ อย่างเอริกันโตนานะครับ ซึ่งซื้อมาจากลีดส์ยูไนเต็ด ก็ซื้อมาในราคาแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์เท่านั้นเอง ไอ้สามล้านปอนด์เนี่ยที่ได้ต่อปีเนี่ยก็เลยเยอะ ทำให้ เหล่าสโมสรใน พรีเมียร์ลีกในยุคแรกๆเนี่ยก็ลืมตาอ้าปากได้เพราะได้ปีละสามล้านสามล้านสามล้านรวมกับ ตั๋วเข้าชมที่ตัวเองขาย แล้วก็ การถ่ายทอดเนี่ยได้ถัวเฉลี่ยแล้วก็นับจำนวนออกจอเท่าไหร่ไอ้สามล้านเนี่ยจ่ายจ่ายเต็มๆไปก่อน จ่ายเปล่าไปก่อนเลยก็คือจ่ายมัดจำไปก่อนแล้วก็ที่เหลือเนี่ยถ้าจำนวนเกมมากก็บวกเพิ่มขึ้นให้ แล้วก็รางวัลจากการแข่งขันถ้าตกชั้นไป ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ละลำดับ ตั้งแต่ที่หนึ่งได้แชมป์ได้เท่าไหร่ไล่ลงมาเนี่ยมันจะมีการจ่ายผลตอบแทนลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทีมที่ยี่สิบสอง พรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็เริ่มมาทำการตลาด โดยให้ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเตะกันเร็วขึ้นเพื่อจะจับตลาดที่มีประชากรเยอะมากนะครับก็คือตลาดเอเชีย แต่ปัญหาก็คือ โซน time zone เนี่ยมันต่างกันหกชั่วโมง ถ้าจะให้คนเอเชียดูได้เนี่ยก็คือมันต้องช่วงที่คนเอเชียเนี่ยเลิกงานและไม่ดึกจนเกินไป ถ้าไปเตะปกติที่ตัวเองเตะเนี่ยถ้าเตะสองทุ่มสามทุ่มเหมือนเมื่อก่อนมันก็ต้องไปเตะประมาณนู่นแหละ ตีหนึ่งตีสอง ซึ่ง มันก็จะขายได้เฉพาะคู่ใหญ่ๆมันก็เลยมาซอยทีนี้ ลักษณะซอยก็คือมีบางคู่ก็เตะกันเที่ยงนะครับหรือเริ่มบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งนะครับแล้วก็มีคู่ที่ไปเตะกันบ่ายๆบ่ายสามบ่ายสี่ แล้วก็ไปเตะหัวค่ำ เมื่อมาถ่ายทอดบ้านเรา มันก็บวกไปหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแล้วแต่ถ้า winter time ก็บวกเจ็ดชั่วโมงถ้าเป็น เวลาปกติก็บวกไปหกชั่วโมง ถ้าเที่ยง บวกไปหกชั่วโมงก็เตะหกโมงเย็น เราก็จะเห็นบางเกมเนี่ยเตะทุ่มครึ่งก็เตะบ่ายโมงครึ่ง เตะกันแดดเปรี้ยงๆนั่นแหละนะครับ เพื่อการตลาด แต่ ไอ้ผลตรงนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลกลับมาจริงๆแล้วก็มีการแยกซอยช่วงเวลาด้วยอ่านอกจาก เตะเที่ยงบ่ายโมงก็ไปเตะบ่ายสามบ่ายสี่เตะหัวค่ำประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะครับเตะดึกสุดอยู่ที่สามทุ่ม แต่ถ้าสามทุ่มเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ประมาณตีสองก็เตะประมาณสักทุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ประมาณเที่ยงคืนหรือห้าทุ่มกว่าๆของเมืองไทย หรือของเอเชียมันก็พอไหว สินค้า ที่มันซอยแยกย่อยอย่างนี้เนี่ยทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็เลยได้รับการถ่ายทอดออกจอไปเรื่อยถ้าได้เตะกับทีมใหญ่เนี่ยมันได้ออกจอแน่ มันก็เลยทำให้การประมูลในยุคหลังๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้น มาจนกระทั่งในสัญญาล่าสุดเลย ก่อนที่จะมาถึงสัญญาที่กำลังจะประมูลล่าสุดเนี่ยนะครับ ผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นก็คือ ทั้ง Sky และ บี ที Sport เนี่ย จับมือกันแล้วก็เข้าไปประมูล ก็ได้มูลค่ารวมกันทั้งหมดนะครับที่จ่ายเป็นค่าลิขสิทธิ์เนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้าน ปอนด์สเตอร์ลิง ย้อนกลับไปตอนนั้น สามร้อยสี่ ล้านปอนด์ในปี เก้าสิบสอง ในปี ล่าสุดในแพ็กเกจล่าสุดนะครับและสัญญาไอ้เนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านเนี่ย มัน มีเงื่อนไขในการถ่ายทอดสัญญากรอบเวลาแค่สามปีไอ้นั่นในสามร้อยสี่ล้านในห้าปี นะครับ การเติบโตที่มันมหาศาล ถ้าคิดเป็นเงินไทย คร่าวๆก็อยู่ที่ สองแสน กว่าล้าน ยังไม่รวมแพ็กเกจที่ บี บี ซี เนี่ยซื้อไฮไลท์กับ Match of the Day ไป สัดส่วนของการเพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นไป สิบหกจุดแปดเก้า เท่านะครับ มาดูว่า เมื่อถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับล่าสุดเลย ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แมนซิตี้ได้แชมป์เนี่ย ได้เงิน ส่วนแบ่งไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ ล้าน ทีมตกชั้นทีมบ๊วยเลยเนี่ย ได้ เก้าสิบสี่จุดหก ล้าน มากมายมหาศาลตีซะร้อยล้านกลมๆร้อยล้านกับร้อยห้าสิบล้านต่างกันแค่ เท่าไหร่เอง หายไปประมาณสักหนึ่งในสามเท่านั้นเอง แล้วทีนี้มาดูเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกับลีกที่ ไม่ได้มีเงื่อนไขที่มันแฟร์แบบนี้นะครับ อย่างลาลิก้าสเปน ในซีซั่น สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เนี่ยแอตเลติโกมาดริดเนี่ยได้แชมป์นะครับ รู้ไหมว่าได้เงินไปเท่าไหร่ ได้เงินไปสามสิบเจ็ดล้านปอนด์หรือสามสิบเจ็ดล้านยูโร แต่บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดเนี่ย ทั้งสองทีมเนี่ยการันตี เพราะต่อรองเงื่อนไขในการถ่ายทอดได้มากกว่า ก็ได้ทีมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้าน มาเปรียบเทียบกับพรีเมียร์ลีกตอนนั้นเนี่ยคาร์ดิฟทีมบ๊วยได้ไปเจ็ดสิบสามล้าน มากกว่า แอตเลติโกมาดริด ที่ได้แชมป์ สองเท่า ในซีซั่น สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เนี่ย บาร์เซโลนานะครับ ได้เงินไป หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสอง ล้านยูโร ทีมที่ได้น้อยที่สุด ตอนนี้มีการปรับปรุงแล้วนะ ทีมที่ได้น้อยที่สุดในปัจจุบันในล่าสุดเนี่ย สองพัน สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับ อาราเบส ได้ไป สามสิบเก้าจุดสาม ล้านยูโร ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันเนี่ย ก็เอาสี่หาร ประมาณนั้น ก็สี่เทียบสี่เท่าตัว ความเหลื่อมล้ำมันยังสูงอยู่ แม้ว่ามีการปรับปรุงเรื่องผลประโยชน์แล้ว เพราะ อาราเบสเนี่ย ได้ สามสิบเก้าจุดสาม ล้านเนี่ย มันก็ดีกว่าสมัยที่แอตเลติโกมาดริดได้แชมป์ได้แค่ สามสิบเจ็ด ล้านเท่านั้นเอง นะครับ ดังนั้น พรีเมียร์ลีกจึงเป็นลีกที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด เพราะมีกระบวนการบริหารจัดการ ที่แฟร์แล้วก็แยกแพ็กเกจออกมา แล้วก็ทำการตลาดเป็นนะครับ โดยซอยย่อย หลังๆมาในลีกสเปนก็พยายามทำ แต่ไม่สามารถไปเคลียร์ปัญหากับ สอง ทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนากับ เรอัลมาดริดได้ ก็อยู่ในสถานการณ์ monopoly ในแง่การแข่งขันในรายชื่อของทีมที่ไปเล่นในยุโรปประจำประจำ ก็มีบาร์ซ่าเรอัลมาดริดบาร์ซ่าเรอัลมาดริด ด้วยงบประมาณที่มันมากมายกว่าทีมอื่นมากมายนะครับ แต่ พรีเมียร์ลีกเอง ก็ใช่ว่า จะมีแต่ข้อดีนะครับ ข้อเสียที่ต้องปรับปรุงเนี่ยมองเห็นเห็นเลย เราทุกคนเห็นด้วยกันก็คือ คุณภาพของผู้ตัดสิน มีปัญหาให้บ่นกันทุกสัปดาห์นะครับ แล้วแต่ว่ามันจะไปโดนใครจะไปโดนเท่านั้นเองหัวจะไปตกที่อยู่ที่ใคร ในซีซั่นหน้าเนี่ยจะมี วี เอ อาร์ แต่เราก็เห็นว่า วี เอ อาร์ เนี่ยใช้ในลีกอื่นๆเนี่ยมันก็มีปัญหา ล่าสุดมิลานดาร์บี้เนี่ย วี เอ อาร์ มีแต่ผู้ตัดสินแม่งก็อีโก้ไง ก็ไม่ยอมใช้ วี เอ อาร์ แล้วก็เกิดปัญหากระเด็นปัญหาขึ้น ตอนนั้นนะผู้ตัดสินเนี่ย มันลื่นล้ม อาจจะอายแล้วก็เสียหน้าก็ตัดสินจะให้ลูกโทษไปแล้ว แล้วก็ไม่ฟังเสียงการประท้วง ของผู้เล่น ที่อยู่ในสนามเลยนะครับ ทีมที่ได้ประโยชน์ก็ไม่ประท้วงสิ ทีมที่เสียประโยชน์ก็ประท้วง พรีเมียร์ลีกมันก็มีปัญหาอย่างนี้นะครับ วิจารณ์ก็ไม่ได้วิจารณ์ก็โดนปรับ โดนแบน และ มาถึงตรงนี้ Financial Fair Play เนี่ยมันก็ควรจะเอามาใช้ ถึงตรงนี้เนี่ย ในการเล่นแร่แปรธาตุในการยักย้ายถ่ายเทในการใช้ กลยุทธ์วิชามารทางการเงิน โดยเฉพาะทีม ที่มีนายทุนเป็นมหาเศรษฐี มาซื้อของเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วก็พร้อมที่จะโยนเงินมาเรื่อย อยู่ดีๆทำสัญญาสปอนเซอร์เข้ามาจำนวนหนึ่ง ไม่ทันอะไรเลยขอ up สัญญาโดยจ่ายผลตอบแทนเพิ่มเป็นเท่าตัว ลักษณะอย่างนี้มันผิดปกติ ของพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า demand and supply มันต้องมีการเรียกร้องมันถึงจะมีการเสนอ แล้วก็สัญญาเก่ามันยังไม่หมด อยู่ดีๆคุณมาอัพสัญญาขึ้นมามาจ่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็มีทีมที่สามารถซื้อผู้เล่น ในลักษณะที่งบประมาณไม่อั้นเสริมได้อยู่ตลอดเวลา มันก็ต้องมีกระบวนการอย่างนี้ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดการบั่นทอน เรามาดูว่าทีมหนีตกชั้นตอนนี้ ได้สามสิบห้าแต้มตอนนี้มันพ้นโซนตกชั้นไปแล้ว เมื่อก่อนมันต้องสี่สิบแต้ม มันไม่ใช่ว่าทีมเหล่านี้ ที่เล่นแย่ลง แต่ ความเหลื่อมล้ำมันสูงมาก เพราะไอ้ทีมที่มันมีงบประมาณสูงมาก จ้าง กุนซืออันดับหนึ่งของโลก จ่ายค่าจ้างแบบไม่อั้นนะครับ ให้งบแบบไม่อั้นในการเสริมทีม แล้วก็ไปเล่นแร่แปรธาตุ เล่นวิชามารทางบัญชีไป ปรากฏว่าไอ้ทีมที่อยู่ข้างล่างมันทำแบบนี้ไม่ได้ มันก็รู้สึกว่าการที่จะเอาชนะหรือเสมอแต่ละเกมเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน กว่าจะ ผ่านไปแต่ละเกมแต่ละเกมได้เนี่ย ตอนนี้ยังมีบางทีมมีแต้มอยู่แค่สิบกว่าแต้มเท่านั้นเอง เฉลี่ยทีมหนึ่งเนี่ย ต่อเกมเนี่ยได้ไม่ถึงหนึ่งแต้ม แล้วก็เชื่อว่าซีซั่นนี้ ทีมที่พ้นสามสิบห้าแต้มไปก็น่าจะพ้นโซนตกชั้นแล้ว ไม่จำเป็นต้องถือสี่สิบแต้ม ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็ต้องถูกแก้ไข premier ลีกเป็นลีกที่น่าสนใจอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ปัญหา มันก็อยู่ที่ว่าแพ็กเกจใหม่ที่มันออกมาเนี่ย เดิมเนี่ยมีการเจรจา กับ Facebook แต่ถึงตอนนี้ ในเงื่อนไขทั้งหลายเนี่ยมันไม่สามารถปฏิบัติได้ ก็ต้องเอาทุกอย่างเนี่ยมาเคาะก็มาเปิดประมูลใหม่นะครับ แพ็กเกจนี้ก็มันก็เป็นชุด เรายังไม่รู้เลยว่าซีซั่นหน้าเนี่ยเราจะดูพรีเมียร์ลีกเนี่ยผ่านช่องทางไหนได้ เราก็ดูอย่าง ยู ซี แอล เป็นต้นนะครับ ยู ซี แอล เนี่ย ดาซอน ได้ไปก็ไปถ่ายทอดผ่านเว็บ โก ดอท คอม นะครับ โอเค ดูผ่านอินเทอร์เน็ต แต่คนที่ ไม่มีช่องทางหรือค้นหาช่องไม่เก่งเนี่ย ก็ต้องไปดูไฮไลท์แทนติดตามข่าวตามสื่อแทน แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังดีว่าเวลาใครไปท่องเว็บมึงท่องเว็บต่างๆในเว็บบอร์ดกีฬาเนี่ย มันก็จะมีการดึงสัญญาณเหล่านี้ มาให้ได้ดูแล้วก็ตามลิงก์เข้าไปดู ใครที่ มีช่องทางอื่นๆ ก็สามารถดูรายการนี้ได้ พรีเมียร์ลีกเนี่ย ของแพ็กเกจใหม่เนี่ยยังไม่ออกมาเลยนะ เรายังไม่ชัดเจนเลยว่าใครจะได้สิทธิ์ตรงนี้ ในเมืองไทยเนี่ยใครจะได้ทำ แต่ พี พี ที วี เนี่ยน่าจะเข้ามาเล่นในสนามนี้แหละ เพราะผมมองว่ายุทธศาสตร์ของ พี พี ที วี เนี่ย มองแล้วว่าตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ เป็นหนึ่งในตัวที่จะดึงเรตติ้ง เพราะของเขาเขาเขายาวยอมขาดทุนในช่วงนี้ พรีเมียร์ลีกก็เป็นแพ็กเกจที่สามารถดึงเรตติ้งได้ ตอนนี้การพยายามเสริมเรตติ้งของ พี พี ที วี ก็เยอะขึ้น นะครับ นี่คือสิ่งที่ ปัญหามันเกิดและ การคิดหาทางออกในการแก้ปัญหา ปรากฏว่ามันได้ผล อย่างนี้เขาเรียกว่าการแปลวิกฤตเป็นโอกาสของ ลีกสูงสุดอังกฤษ สวัสดีครับ